ตัน
โอ้โห ผมอัปเดตไว้หมดแล้วครับคลิปนะ
ผมไม่กลัวฝนครับ
อ่า
ไม่อยากจะเชื่อในที่สุดกัปตันก็ลงมาจากรถได้
ครับ เมื่อกี้เข้าหลบฝนครับ
ผมบอกให้แนะนำให้ซื้อรถแบบนี้ มันจะได้ไปได้ นี่คุณจะถ่ายยังไงคุณได้นั่งสบาย อากาศเย็น
สงสัยทุกคนจะต้องใช้รถเหมือน
ใช่ แต่ว่าเอาหลังคาใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะ
เราเราใช้ด้วยกันกับพี่นายก็ได้
เอาเหรอ
เออเครื่องเครื่องยนต์มันสุดยอดนะมันแรงมาเยอะนะนั่งได้สาม
จริงแรงมันเยอะ
อ
นั่งได้สามืสี่คนเนี่ย
มโอ้ หักไปไม่รู้กี่รอบแล้ว
น่าจะต่อพ่วงออกมาสักหน่อยให้คนอื่นนั่งด้วย
ฮะ
เชื่อมจนไม่มีที่จะเชื่อมแล้ว
ล่าสุดขนก้อนหินก้อนนั้นที่ลุงพลสั่งย้ายด่วน
อืม
ใช้ สุดยอด
โอ้ แล้วไหนว่าจะมายกแบบขึ้นรถเองเมื่อเช้า
ใช่ พอดีว่าเมื่อเช้ากลับไปกินข้าวผมเสียใจมากเลย
โอ้ผมอุตส่าห์ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไว้
โอ้โห ผม ผมนี่บอกตรงเลยว่าเสียใจเลย เพราะว่าผมกะว่าจะมาเก็บงาน
เสียใจ โอ้ว่าจะเอาคนเดียวด้วย
ใช่ แต่ว่ามัน มีคนชิ่งไปก่อนอ่ะเขาเอาไป
เหมือนจะรู้ว่าพ่อฟื้นแกะแบบไปแล้ว ก็เลยรับปากว่าเอาคนเดียวเลย
ไม่น่าเลย
โอ้ที่ไหนได้
ลุงก็ยังมาไม่ทันนะ
ใช่
มาปุ๊บแบบหายเลยครับ
ผมอยากจะทำแทบตาย
เฮ้ยคู่แฝดเขานั่งหันหน้าชนกันเลยเหรอ
นี่
คู่แฝดคู่แฝด
เฮ้ยช่างพงไปแล้ว
นะช่างพงไปไหนครับ
ไปไหนครับ ให้ผมไปตามไหมฮะ
ช่างพง
ไหนคู่เฟดคนไหนฮะ
ไปแล้ว
ช่างพงรีบรีบบึงไปไหน
เดิน
ไปไหนล่ะลงอัน
ไปแล้วฮะ
ไปไหนนะ
ไปไหนครับ
ตามเหรอ
ฮะ
ต้องด้วย
เฮ้ยเฮ้ยไปเลยวิ่งเลยเฮ้ย วิ่งเลยเฮ้ย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ไปหาเห็ด
เกิดอะไร
ฮะไปหาเห็ดเหรอ
หายไปแล้ว หายไปกับสวนมัน
สงสัยเจอเห็ดแล้ว
สงสัยตรงนั้นมีเห็ด ไปดูเห็ด
นี่นะ ผมก็เห็นพี่นายไม่ค่อยชอบเข้าร่มกับเพื่อนเขาผมก็เลยทำตาม โอ้ดูดิดูดิดูดิดูรถเขาดูดิ เอาจริง ครับผมได้ครับ
นี่บอกฝาแฝดนั่งคู่กันนี่บอก โอ้โห หุ่นเสื้อไม่ใช่ไซส์เดียวกันเลยบอกนี่
สีแดง
โอ้โห สองคนนี้นะ เอฟ ซี ทุกท่านผมบอกตรงเลยนะ
โอ้น้องหมาเฝ้าจนแบบว่าเอาตัววางบนนั้นเลย
ถ้าเกิด ถ้าเกิด โอ้ โอ้โห มันจะสบายเกินไปไหมเฮ้ย
หนักหัวหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> มันหนักหัวหรือเปล่านี่
หัววางเลยดูสิโอ้โห
เออดูดินะ เฮ้ย ไม่เคยเห็นหมามันนั่งแบบนี้เลยนะ
เขาบอกว่าเขายืดค อยู่นานแล้วขอพักหน่อย
สงสัยมันจะหนักหัวมันก็เลยเอาหัวมันไปวางไว้นะ
โอ้หนักหัว
พอ
เออ
พอ
มันหนักเหรอได้ขึงไม่ไหวนะ
ก็ขอ
อ๋อ
ถึงคุณจะวางยังไงฉันก็ไม่มีความเมตตาหรอกจ้าเพราะฉันกินฉันไม่อิ่มจ้า
ใจเย็น
เอาเลยลูกเอ้ย ไม่มันมันผิดระเบียบ ว่าต้องให้กินพร้อมกันน่ะต้องให้เสร็จก่อน
เอาอะไรลูกเอ้ย
อย่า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 หัดมัน อย่าหัดอย่าหัด
หา กินแล้ว
แล้วอิ่มก่อนก็ให้กิน
แต่ก็ตามไปในครัวนะ เกยทุกทีเลยนะเราอะเกยตลอดทั้งวัน
<laughs>
อ้อนอ้อน เจ้าของมาตามกลับ
ใช่ มันไม่ยอมกลับเห็นแล้ว เขามาตามหลายรอบแล้วไม่ยอมกลับ เจ้าของไอหมาตัวนี้มันอันเจ้าของเพิ่นอยู่ในสวนยางนี่ใน เอฟ ซี เขามาตามกลับหลายรอบแล้วไม่ยอมกลับนะ
ลากลากร่องน้ำไปด้วย
ใช่ ผมจะ
พี่นายไปลากตรงนู้นสักหน่อย
ทำ ทำร่องน้ำก่อนนะ
พี่นาย
ฮะ
เนี่ยน้ำมันข้ามถนนนะพี่
ไหน
ตรงนู้นนะ ว่าลาก ตรงข้างๆตรงนู้นนะพี่นาย น้ำมันไหลข้ามถนนเราลากให้มันตรงร่องเราได้ไหม
ไหน
เนี่ย เราลากข้างๆ ลากไปเรื่อยลากลงไปเรื่อย
นี่เหรอ
เนี่ยเราลากให้มันข้างๆมันลงร่อง
เนี่ยลากลากให้มันลงร่องนี่นะ
ได้
โอ
ดีไหมผ้มว่า
ลองดูลองดูกัปตัน
ลากให้มันเลี้ยวลง
ต้องใส่ผานแหละองค์ว่า
โอ้ใส่ผานนะ
ใช่ ต้องใส่ผานติด
เปลี่ยนทางน้ำ เดินหน้าไว้แล้วก็ เฮ้ยเริ่มไหลแล้วว่ะพี่นาย
อดิศรแฟมิลี่
น้ำเริ่มไหลแล้ว น้ำเริ่มไหลแล้ว
ชลประทานเรานะฮะ ตอนนี้ เป็นอย่างไรบ้างนะฮะแอดนัยโพธิทดสอบระบบน้ำนะตอนนี้นะฮะ
น้ำเริ่มไหลแล้วพี่นี่ไงน้ำไหลไปแล้ว
แล้วผมก็จะไหลแล้ว
โอ้ติดแล้วเหรอ เดี๋ยวนะทำมันขึ้นไปดูนี่ เอา
เฮ้ยรองเท้าหาย รองเท้าผมไปไหน
ผมว่าสงสัยเราต้องมีเรือกันคนละลำแล้วล่ะ
รองเท้าหายท่านผู้ชม
ยังอยู่ที่เดิม
น้ำหน่อย น้ำออกจากตรงนี้เนาะ
ใครใครใครเป็นคนไป
ผมนี่แหละ
สอบถามหน่อยอู้ความดีความชอบ
ก็ กลัวปลาออกนะผมก็เลยออกมาดูความเรียบร้อยนะฮะ
อ่า
แต่ก็ตรงนี้เราเอา เอาผ้าอันนี้เนาะ
เอาผ้าชุบน้ำ
อ่าแม่เขียว
เอาผ้าแยงกันไว้ไม่ให้ปลาซิวมันออก
เอาเอาผ้าแยงนะ
ตรวจสอบดูว่าปลาออกหรือเปล่า
ฮะ
เอาผ้าแยง มากั้นไว้ตรงนี้นะฮะ
ไม่ให้ปลาซิวมันออกบ่
ก็เสนอครับช่างพง
เห็นไหมผมกั้นแล้วนี่ มันก็ปลาก็จะไม่ออกนะไอทีนะนั่นนี้น้ำก็จะไม่ได้ไหลแดง
แต่
โอ้น้ำ
ไป
ผมเห็น
ทำไมมัน
เนาะ
บริเวณหน้าองค์ปู่อะปลาดุกบืนเยอะ
ใสดีจังทางนี้ น้ำ
ปลา
อืม
ใสมากเลยนะคะ
ดุกบืนขึ้นมาเยอะ
ปลาดุกบืน
ครับปลาดุกมันบืน
เดี๋ยวเราจะไปดูด้านนู้นกันนะฮะเอฟซี
ด้านไหน
ว่าปลาดุกบืนหรือเปล่า
ก็จะพาพี่น้องไปดูว่าปลามันจะบืนหรือเปล่า
ตามตามช่างพงไปดูนะฮะ
ตรงไหนเนาะปลามือไหน
ปลาบืนนะไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ไอ้ปลามือเนี่ยคือปลา
มาแล้วตามมาตรงไหน
นะ
โอ้โห ไม่มีปลาเลย
โอ้มันเอาเปรียบกันเกินไปมั้ง
โอ้โหไม่เห็นมีปลาเลย เอฟ ซี ทุกท่านนะ ดูไม่มีปลาเลย ไม่มีเลยไม่มีปลา ไม่มีปลาเลย โอ้โห
อันนี้คือล้างรถนะฮะ
ใช่เป็นการล้างรถ <laughs> เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับผม